ติดดาวความดีในวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนค่ะ ร่วมทำบุญถวายหลอดไฟเพื่อที่จะเป็นแสงสว่างในการนำทางให้ชีวิตของเราได้เกิดปัญญาค่ะ ติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
วันเข้าพรรษาเป็นหนึ่งในวันสำคัญของศาสนาพุทธต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนกำหนดระยะเวลาสามเดือนตลอดทั้งสามเดือนนี้พุทธศาสนิกชนชาวไทยถือโอกาสดังกล่าวทำกิจกรรมบำเพ็ญกุศลต่างๆอย่างเช่นการเข้าวัดทำบุญถวายหลอดไฟ ซึ่งที่วัดไผ่ตันเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปีค่ะอยู่ในเขตพญาไทกรุงเทพที่นี่เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนมีชาวบ้านอยู่ใกล้เคียงเข้ามาทำบุญถวายหลอดไฟกันอย่างต่อเนื่อง
ตัวของคนถวายเขาก็ได้กุศลได้บุญ ในการให้แสงสว่าง กับ ชาวบ้าน กับวัด นะ เพราะว่า สิ่งของทั้งหลายที่ถวายมาเนี่ย ถ้าทางวัดใช้ไม่หมด ก็จะแจกจ่ายไปตามที่เขาต้องการแล้วเขาไม่มี อย่างโรงเรียน
โดยตามความเชื่อการถวายหลอดไฟอานิสงส์ผลบุญที่จะได้รับคือแสงสว่างเปรียบดังปัญญาที่จะส่องสว่างให้เป็นผู้ที่มีปัญญาช่วยให้เกิดความสว่างไสวรุ่งเรืองด้วยลาภยศประสบพบเจอเรื่องร้ายใดๆจะมีทางสว่างนำทางให้ผ่านพ้น
ก็ขอเชิญ วัยรุ่น เด็กทั้งหลายและผู้ใหญ่ ที่ว่าง ก็เข้ามาไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีล ตามวัดต่างๆไม่จำเป็นจะต้องวัดใด เข้ามา เพื่อทำใจเราให้มีความสงบ
คอลัมน์ติดดาวความดีรายการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านขอเชิญชวนชาวพุทธทั่วประเทศทำบุญถวายหลอดไฟตามวัดใกล้บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ
และเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษานะคะ เจ็ดสีช่วยชาวบ้านขอเชิญชวนคุณผู้ชมลดละเลิกอบายมุขและสามารถร่วมกิจกรรมออนไลน์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ดอท คอม ด้วยค่ะ